สบายดีอีกเทื่อหนึ่งเนาะหลังจากที่มาจะเยี่ยมน้องพิมพ์
มาดี
สบายดี
ก็พากันกินแคบหมู
แม่
เหลือสามคนแล้วนะ
เออ แมนเลือสามคนเลยเด้อแม่
ของฝาก
ของฝากจากบุรีรัมย์โคราชบ่แม่น
แม่ บุรีรัมย์ โคราชบ่
อืมขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องตั้งกล้องก่อน
อืม
มาเด้อพี่คมเด้อมาเด้อพี่คมพี่ พี่คมพี่รอแล้วก็พี่
มาเด้อมาเด้อ
พี่คมพี่รอแล้วก็พี่ยังเกาะ
พี่ตา
พี่คมพี่รอพี่พี่พี่ตาล พี่พี่พี่ทามี
มี
แล้วก็พี่พี่ลาย
มีหลาย
อีกละ
แล้วหายเยอะว่าว่าขึ้นสมอง
คือบ่บินกล้องน่ะ
มาบอกว่า กลับมารอบนี้เป็นเป็นอ้ายข่อย
จะเป็นไปได้พี่น้องเอ้ยเสียวฟังเดี๋ยวมาอยู่ดนนั่นนะ
นั่นน่ะ
บางเขามีเราว่าเราบ่เป็นแต่คนนี้เป็นแบบว่านั่งไปนั่งมาซึมเขาแบบ เห็นหัวลมออกเห็นแบบเขาคิดฮอดทงไหนทงหน้าเขาก็อยากนั่งไห้ได้ไปมาค่ะ
อืม
เฮาอีกบ่โดนเฮาสิได้ไปซีธัญญาค่ะไปดูนี่ <laughs> เอาอีหลีเด้ ก็เป็นน้ำแบบผู้หญิงมันอาจจะเป็นน้ำน้ำฮอร์โมนสวิงบ่หรือว่าเป็นอ่าน้ำโรคเครียดอะไรอย่างสักก็บ่ฮู้เนาะ มันเป็นอย่างคือดังตอกๆอะ
มันอยากใส่แต่มันมาใส่บ่ได้
อืมแซ่บบ่บ่าว
เห็นอยู่
เบิดแล้วบ่คืนเรามาให้นะคุณแม่กับคุณพ่อเนาะจากบุรีรัมย์ขอบบุญขอบคุณ
อันไหน
คุณพ่อกับคุณแม่เด้อซื้อกับข้าวกับน้ำมาต่อลูกเนาะซื้อข้าวต้มขนมแล้วก็ของฝากแล้วก็ อ่าพาเลี้ยงข้าวมื้อเช้านี่เนาะแล้วก็เมื่อคืนนี่ก็เลี้ยงลาบเนาะ
โดย
ก็ขอบบุญขอบคุณพ่อกับแม่เพิ่นตอนนี้เพิ่นไปหนองคายพี่น้องเอ้ยเพิ่นสิกลับมาแว่เพิ่นว่าถ้าบ่แว่ก็แม่นไปเจอกันอยู่เมืองลาวเพิ่นว่าได้ๆก็อย่าเนาะสกึมก็ขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนแล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีทุกคนที่ให้ความฮักความเมตตาและช่วยเหลือซุมเฮาตลอดมาเนาะเฮาหวังว่าสิได้กลับบ้านเนาะ
อืม
นับมื้อนับวันเนาะนับมื้อนับวันนับเดือนนับนับเดือนบ่มีเอ้ยบ่เท
โดย
เฮาสิได้กลับบ้านอย่างแบบสมบูรณ์เนาะกับน้องน้องน้องพิมพ์พร้อมเนาะแต่ตอนนี้เพิ่นก็ยังสวิงอยู่คือว่า
อืม
กินยาปรับยาแต่ละมื้อมันบ่ปกติเนาะสลายเนาะ
แม่
ไปเยี่ยมมันนี่เว้าอยู่ เอฟ ซี ฟังดูไปได้ๆมื้อนี้ก็คือเก่าเนาะ
ก็อาการก็คือเก่าแล้วก็เมื่อย
บ่เฮิง อืม
ว่าใส่ยาเนาะก็กินข้าวก็กินบ่ได้ก็บ่
อืม
ก็บ่ตินางนะ
อร่อยอ่ะน้ำพริกหนุ่มเหรออร่อยอร่อยถูกหลักอนามัย
กินข้าวบ่ได้ก็ให้ได้ไปจก
ครับ ครั้งแรกในชีวิตได้บอกเคข่อยนะเคยกินน้ำพริกเออนี่นะ
คือกัน
น้ำพริกหนุ่มบ่เคยกินจักเทื่อ
นะ เคยเห็นแต่เขากินในยูทูบ
อืมมีหอบเกลือพ่อง อืมอร่อยเนาะ
แต่ เหลือสามคนเหมือน
อืม
เมื่อไหร่สอง
สงกรานต์กายศาสตร์ ย่าโม
อืมโคราชเลยเนาะ
อืม
อยากไปเที่ยวบ่โคราช
ยังอยากไปอยู่กับรถเต็งไปยังค่ะลองมึง
ไปโลดอันนั้น
รอยัง
มันยังก็อันนั้นนะ
อะไรยัง
เอา รถนำทางข้างเฟซเฟซนั่นโคราชนั่นเด้
ไป
เอาเพิ่นเว้าหั่นเด้
ไปบอก ไปบอกหน่อยเปล่า
ประตูหยังนะประตูเมืองบ่
ตูเมืองบาดาลบ่
แม่น
สั่งบ่แท้
อยู่บ่อนใด
อยู่โคราช ไปโลดเด้อเจ้าอยากได้แฟนคนไทย
อือ
ดิ
<laughs> คนโคราช
ย่านบ่
สามรอบพี่น้อง
เนาะ
อ่าประเทศกับบ่ฮู้ว่าจักมันหยัง
สั่งบ่แท้จะคืออย่างยังแฟนคนไทยคืออยากได้แท้
แม่นเป็นจั่งใด
เขาจะได้บัตรละ ประชาชนไทยเขาจะได้รักษาที่เขาจะได้บัตร อันยังก่อน
สามสิบบาท
สามสิบบาทรักษาทุกโรครักษาฟรีเขาอยากได้คือยังนี่ตัว
ได้มาละ
ได้หรือเปล่าเจ้าน่ะอืมว่าเจ้าสลาดเนาะเจ้าเนาะ ข่อยอยากได้อยู่แล้วข่อยเขาจะไปรอดก่อนค่ะ
อืม
รอดยังกับบอกให้
ประตูวัดนี่แหละ
อืม
เพิ่นสิเล่าให้ฟังอยู่เด้ใน YouTube บางคนบ่รู้
ประวัติบ่
อืม เมื่อคืนเนี่ยบาพามีก็สาระอยากกันกินกระถึกอยู่คืนเนี่ย
อืม
อยากกันกินหมูกรอบ
แคบหมูน่ะ
อืม
หลายแห้งพี่น้องเนาะ
อืม เรียกตำหุงเนาะ
อืม
คำเรือบืนเอาไปเก็บตำหุงอยู่โรงพยาบาลก่อน
ตำนัวๆใส่ปลาแดก
อืม มองเคยกินเด้ อยู่ตึกหัวใจเนาะซาเนาะ
อัง
สะอาดได้หันคุณพ่อนะ
อยู่อยู่ศูนย์หัวใจ
พอในบ่อนจอดรถนะบ่
อืม อยู่ศูนย์หัวใจ
แม่นแซ่บ
เมื่อเขาไปกินอะไร
เขาจะใส่ยังคือบุเผ็ดบ่
อันใดเอ่ย
อืม พริกหยวก
พริกหยวก
อืม อืม
เคยเห็นแต่ใน YouTube แต่เห็นน้ำพริกไง แต่บ่เคยกินนะก็ได้กินครั้งแรกนะ
อืม
น่าจะเป็นหมักพริกอ่อนเนาะ
อืม
ตาเกลือ
มันจะมีพรมไหม กินรอเด้อ กินสลัด แล้วก็ผู้ใหญ่
กินเงาเงาเลย
ทุกคนเอฟซีทุกคน
เลยทุกทาน
ครับมีกับสลายมาอยู่
เหยียบส้ม
เวลาอยู่กันกัดกันขึ้นมา
กินเงียบ น้องไปน้องมาบอก
พามีเอ้ย
ใครเป็นมึงใครเป็นกูใครเป็นซูกันอยู่
กินฮอดเด้อ มาเด้อ พนังยังก็คือนี่ พนอนนะ
เนี่ย
เพิ่นว่า อยู่ไปอยู่มานี่จักไผเป็นกูจักไผเป็นเป็นมึงเออ
เป็นมึง
นี่ก็นี่กูอันนี้มึง
อันนี้ก็น้องไล่น้องลาย น้องพามีพะเนาะ แยกไปไปเกิดเป็นน้องไป
ไปที่ เอิ้นเจ้าข่อยติ
อืมกันจะ
อืม
มันมาอยู่นำกัน
ข่อย
เดี๋ยวนี้กูมึง เจ้าเพื่อนรังเดียวกัน
ว่าแบบ คันว่าเฮาน่ะคันว่าเขาบ่เอิ้นก่อนนะเฮาบ่ได้เอิ้นนะ
เอ้ยยัง
เอาแบบว่าเอิ้นมึงเอิ้นกูเนี่ย
อืม
อันนี้เพิ่นสองคนแล้วเพิ่นเอิ้นกัน
อ่ะ
บ่พอมีก็สลาย
ตัวไหนนี่พะนะ บอกพามีผัดตะกี้มึงคือเอินกูกูผัดมามึงก็ได้
อืม
เอิ้นบ่พอมีบ่
อืม อ้าวมึงพากูเอินก่อนผัดมากูก็เอิ้นแล้วมึงกับกูเนาะผัดนะ
ไปปานนี้มา
อืม ให้เป็นมึงให้เป็นกูป่ะเนี่ย
ไปเป็นมึงเป็นกู
อืม
อันนี้กูบ่อันนี้มึงเรียนไปสอนกัน
อืม คืนนี้ห่อนแห้งพี่น้องชาวฟังห่อนแห้งแห้ง มาเห่าทุกคนพากันลงไปนอนอยู่กระบะรถโอ้ยบอเด้อยันพี่หลอก มาฮอนเนาะ
อืม
วันจินบอกคืนเออ
อืมอืม มาก่อนแล้ว
เมื่อคืนนี่วันจินน้อย บอกลูกเขาจือผิดป่ะ
มันพระเงินสิบหาคำ
แม่นบ่
วันจินน้อย
มีสิใหญ่บ่มัน
มันนี่บ่มันนี่เมื่อวาน
อืม
บ่
เมื่อวานนี้ ที่ห้องบาคามีเลย ของเจ้ามันบุบริหารแจ้ปะเนี่ย
บ่ได้โทรถามเนาะ
อืม บ่เปิดอ่าน
รับ
สงสัยนอน
นอน
<laughs> ขึ้นรถรับอย่างเดียวเพิ่นเพิ่นนะ
อืม
เราคะแนนขึ้นรถแล้วคะแนนว่าอ้วกใส่รถเขาปั๊บเพิ่นว่าน่ะบ่มีบ่ เนาะ
มีแต่นอน
เป็นยังก่อน
ปันมันบาท
มีแต่นอนอย่างเดียว
อืม กินยาแก้เมาบ่
อยากแก้ มันเมาก็กินยาแก้เมา น้องบ่เคยเมารถเลย ไปได้เบิด
เอฟซีถามว่าผู้บะ เอฟซีถามว่าเป็นยังเศร้ากึ่มวะเหงาวะ ตอบ เอฟ ซี ว่าเหงาวะ
เป็นเงาเงาแล้วเศร้า
เงาเงาสาวๆ ห้องเพลงสไลด์ผมได้คืนก็บอกเขามีความอยากกับว่าคืน
บ่
จะเพลงช้ำคนหยอกกันนะ พี่สั่งก็ ก็เพลงยังวะ ที่เป็นหยอกกันนะ
ไม่กินนะ
จำบ่ได้
ก็จะสิมาจะสิกับตัวเราบะ
แม่น
ตาหัว
ทั้งหัวแต่มือว่า
อืม
แม่เช็ดโตแล้วก็เปลี่ยนผ้าปูที่นอนให้ เปลี่ยนเสื้อเปลี่ยนผ้าถุง
การดีกูเมื่อวานนี่แมันบ่
ก็ไคแน่อยู่แต่มันก็เมื่อยเนาะ
อืม
เมื่อยเมียนใจยา
เอายัง
เปลี่ยน
พามา ไว้กินกระตำมาหุงใส่
จักมาห่วงใส่
สบายกินกระตำมาหุงได้ เอามาได้ไหมหนังยางหาอะไร
บ่เห็น
นั่น จะเป็นคนใบ้ได้นางไรเอ้ย
ยอมแล้ว
เห็นได้บาน
เดี๋ยวลมเขามันบ่กรอบได้
บริแซ่บเลยเนี่ย เนาะ
อืม
อันนี้แต่เฮิงมาแล้ว
แต่คืนเนี่ยมาโลด
เนี่ยใส่นี่นะ
กินซิมมันก็ขนมข้าวโพด
เพิ่นยัง
กายศาสตร์
ขนมสงกรานต์บ่
เขาเรียกว่ากายศาสตร์
อากาศา
แปลว่า กาย
ขนม
กายศา แปลว่าขนมยังมัน
กาย
โอ้
กายสิทธิ์
ขนมกายศาสตร์นี่ละ
จะได้แซ่บเลยพี่น้องมาชิมก่อน
กายศาสตร์แปลว่ากายสิทธิ์
ชิมก่อน
มันก็คล้ายๆถั่วตับเขาอันนี้
เนี่ย
แต่นี่มันจะบเค็มตัว
เขาก็เจ้าเอาเขาตอกแตกนั่นแหละ บ้านเขาเอื้อเขาตอกแตก
อืม
บริเวณ
อ้าวเสียหน่อย
บ้านเฮาบริมีอัน
อืม
เออบ่แม่ว่าวันนั้นเขาตอกแตกนะก็เจ้าอันเฮ็ดขาย
เอาไปยัง
มีมะพร้าวอ่อนนำบ่บางบางเจ้านะเพิ่นเฮ็ดแบบมะพร้าวอ่อนหลายๆ
นี่
ใช่ไหม
ป๊าบแต่สิอ้วนเนาะ
แซ่บเลยมัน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  มันหวานแฮงบ่
หอม
อืม อร่อยมาก อ้วนแน่นอนเลย ไม่ไหว เพราะแบบ
นี่จะโมน้ำ
อืม
เกี่ยวกับเขามีเด้ กระสลายเนาะ คันอยู่ยากกันกินนั่น
กินข้าวเอาข้าว
ก็จะยากกันกินแหละ
นะ
อืม
หนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์บ่ ตอนแรกจะคือบ่เห็นกินข้าว
ไม่อยาก
เกิดหุ่นมา
ไม่อยาก
มันจะยีลมเข่ามาแซ่บเลย
อืม
วันนี้นะ เนาะ
อืม แป้งเนาะไปเอาเงินนั่น อยู่มันในแกมนะได้ ได้ มันนี่แกมได้หลายกว่าเวสเทิร์นเวสเทิร์นได้หน่อย
เนาะ
เวสเทิร์นได้ได้ได้พันหนึ่งได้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 ร้อยหนึ่งต่อสามพันสามมันนี่แกมมันต่อสามพันสี่ผู้
อืม เนาะ
ตูนกันร้อยหนึ่งผู้
เมื่อหนาวกับ รถบ่แม่น
อืม ที่มาจ่ายค่าห้อง
อืม
มือได้จ่ายค่าห้อง
หาถามเรื่อง
อือฮึ
ถามพามีพามีจำได้
เจ้าอะไรนี่ตายได้เนาะ
อืม
อยู่คนกำหนดเลยสิ
ให้นางว่าวันที่ใส่เศร้าเศร้าเอ็ดเศร้าเศร้า
มีอยู่นะใบบินนะเบิ่งดูเขาจ่ายเงินสดบอกมานะ
โอน โอนจ่ายบ่แม่นบ่
จะเอาเงินสดไปให้ถ้าเกิดว่า
อืม
เพราะถอนมาแล้วเมื่อกี้นี้ ไม่อยากจกไม่อยากจับนะเพราะว่าเดี๋ยว มันจะมีปัญหานะ ไวเนาะพี่น้องเนาะแป๊บเดียวเองก็แต่โดนนี่แหละ แค่กระหักกระเดือนเดียวนึงเขามาอยู่นี่แต่โดนได้ ยี่สิบสาม ยี่สิบสามได้
มือมือ
เขาสิไปหาเมื่อก่อนวันยี่สิบสาม
บ่แล้ว
อืม
เออเมื่อก็แห้งก็ดีแล้วแต่
บอกแล้ว ส่วนไปจ่ายเงินก่อนยี่สิบสามผ่านว่าเอ้าออกพรุ่งนี้นะคะผ่านว่าน้องเฮเลยจ้ะ
อืม
อืม
เสียเงินลาบอ่ะ
อืมกะลาแล้วก็บริคืนได้
เฮาก็ เฮาก็แจ้ง
ว่า
แจ้งเขาก่อนว่าอยู่ต่อ
อืม
เดี๋ยววันที่ยี่สิบสามยังสิไปจ่ายเงิน
อืมยี่สิบสามกระจายเนาะ
อืม เพื่อเพื่อได้ออกก็บอกจะไปก่อนเพื่อได้การการ
อืม สู้เขาไปจ่ายก่อนยี่สิบสามผ่าว่ะยี่สิบสี่คุณน้องพิมพ์ออกนะคะผ่าว่ะตาย
อืม อืม
ลุกขึ้น
เฮาก็เลื่อนๆไปแน่จักหน่อย
เอาสามปัญหาดิ
อืม อืม
เฮ้อเฮ้ยจ่ายเป็นรายวันเอาบ่
บ่แม่นนั่นกะ ขอใจป่ะ ใจครึ่งเดือนได้บ่ เอาสองห้องก็เป็นเดือนหนึ่ง
อืม
แล้วก็สมมติอยู่ต่อเขาก็จ่ายอีกครึ่งหนึ่งเสียเนาะลองมึงเนาะ
อืม น่ะน่ะ
คืออยู่บ่
คืออยู่
คืออยู่แหละ
คันมันสิได้ก็สิเว้า
ได้เนาะ
อยู่เทิงวันที่วันสิบ่
อืม เฮ็ดอบุญกันนะพี่น้องเอาแบบ ปกติสองห้องเจ็ดพันเนาะ
อืม
อืม
แล้วเขาจ่ายจะสามพันหาก็ครึ่งนึง จ่ายสิบหามือสองห้องค่ะ
อืม
เป็นสามพันห้าเขาหอดครบมือเขาจ่ายอีกครึ่งนึงสามพันห้าสินะเขาอยากได้ออกก่อนสิเนาะ
อืม อืม
เขาขึ้นไปผู้เดียวนะ บอกว่าสิอยู่หอดอีกเดือนหนึ่งตายนี่พี่น้องสะกึมตายพี่น้อง
ตายอยู่ขอนแก่นนี่เลย
น้อง น้องนี่คิดว่าพุ่นละเดี๋ยวนี้
เจ้าว่านะปัง
คิดว่านะ
บอกว่าขนาดเมื่อวานอยากถอดทรงเหนียวยังถอดคาเดียวเนาะสู
อ่ะแต่มื้อนี้นางบอกว่าบ่ใส่แพมเพิร์สเด้อ
อืม
ไปขออันเก้าอี้อัน
แบบหนังฮะ
โทรเฮ็ดเออนั่งมาให้แหน่ ก็ไปบอกพยาบาลเพิ่นก็เอามาให้
อืมนั่งที่นั่งเองเหรอ
นั่งนางสิลุกนั่งเหี่ยวเอง
ก็ดีกัน
เลยว่าห่วย
บ่แน่เลยเนาะอาจสิได้เมื่อไวเนาะ
บ่ลุกย่าง บ่กินข้าวจักเทื่อมันได้สิได้มื้อโอ้ยบ่แขนกันน้อยๆจ่อยๆ
อืม จ่อยแห้งเลยตะยานเนาะแขนไปปี๊บจะมาจิ้มเขียวเนี่ยป้า
คน
เอามาเอามาซิมด้วยบักมังคุดนะ
คนอันนั้นเนาะ
เขียวเจ้าจะไปห้างมาแล้วคุณพ่อ
ว้าว
บ่ไอ้คนแบบว่าท่านได้กินข้าวมันก็สิจ่อยแม่
จ่อยแห้งดีแล้วว่ะเพตกใจกินอย่างประเท
เหลือแต่กระดูก
กินข้าวบ่แซ่บแล้วเนาะ
มาเด้อเอฟซี
มัน ปากเราบ่ได้รับรสชาติหยังหยังมันก็บ่
แม่น
ปากมันแห้งแล้วมันใส่ยาดียายาฆ่าเชื้อลายดี
แซ่บนะ อืม อืม อาจจะเป็นอันนั้นจากเมื่อวานใส่ยาลายเยอะเนาะยาฆ่าเชื้อรามันก็
อันใด
สองมื้อแล้ว
เลยเพลีย
อืมแซ่บอยู่เลย กินแล้วมาพอได้พอได้
แซ่บแซ่บ
มันคุดวะ
กินไหม
ดิ
กี่กี่คำหนึ่งกับพ่อเจ้า ทุกถือได้ ผลไม้ขอนแก่นน่ะสี่โลร้อย
ร้อยเดียวเนาะ
อยู่มุกดาหารโลหนึ่งห้าสิบบาทเด้อมังคุดสิบอกให้
หกสิบ อยู่บ้านเฮาแฮงแพง
มังคุดนี่ทึกมังคุด
แล้วก็ จักได้หน่อยได้หลาย
เพิ่นเขาจะขายโรงพยาบาลค่ะ โลหนึ่งเจ็ดสิบบาทเนาะ
ยังฮู้ว่าหมากมังคุดมันมีหน่วยหนึ่งมันมีจักหน่วยฮะต้องเบิ่งในนี้มัน
อะไร
ได้ป่ะ
เชื่อบ่ ลองเบิ่งเขาบ่เชื่อ
เอาไปแก้บ่
อันนี้มันหาเสกเห็นบ่
อ่ะ
โอ้อันนี้ก็หลายนี่
อ่ะ เออจะเปิดเบิ่งเอา
เจ็ดแสก
อ่ะเปิดเบิ่งกับมี
บ่มีดอกหอเจ็ดแสน
แม่นบ่
มี
บ่แม่นบ่
สองสี่
นี่เด้
นี่ฮะเห็นบ่
หกเลย
นี่คือน้อยแท้อัน
อ่ะ
จักอันนี่
นี้น้อยเออแข็งก็ได้อยู่พุ่น
อ่ะ
หกบังจะมีเลยหก
ไปหกมี
มันก็มีอยู่มันทางหน่อยสไลด์
ก็มีมาน้อย คะแนนมันได้หก
โอ้อันนี้มันแข็ง
รีบเร็ว
ซูบ่ได้มีเลยซู
โอ้ยมันบ่สุกอันนี้น่ะ
บ่มันตายก็แดงนะ
โอ้ยมันบ่สุกบ่ทันสุกซะ
มันกันแดงแล้วสไลด์
มันบ่ทันสุก ชมบ่
เขาว่าแซ่บเลยเนื้อมันเจ้า
อมเปรี้ยวอมหวาน
เนื้อวุ้นเนาะ
มันคม มันฝาดนะ
ยังบ่สุก
มันเป็นยัง อือหือ
มันก็ยังมีหาเลยอันนี้มีหา
อืมเออเออเพิ่งโหนี่ละ
ให้พาจะว่า
อ่ะมาสังเกตบ้างเนาะ
แล้วสังเกตเบิ่ง
สองสี่หก
เปิดเบื้องกับเสือ ลงเงินเราก็ได้
บ่เสียเงินถิ่มซื่อ
อ้าว
สองสี่หกเออแม่นดี
ๆเออ
อ่าเห็นบ่
เออ
มันมีอันนี้ เอาเรื่องมังคุด อันนี้ อะไรก็หกสิบบ่
หกสิบบาท
อืม
แต่กินหมดแล้วพี่น้องกินหมดประมาณเนาะ
แม่นบักหลาย สองโล
สองโล
อืม
มันล้นเนาะเขาเจ้าก็ขายถือ
สองโลหกสิบ อืม กระยามันลดกระยามันเอาบริกินกลางมันเนาะซื้อมา
แม่น
อ้าวห
ตัวดีกันู
ยโกงเฮาก็เป็นบาดเน่าบ่เลยพี่น้อง
หมากมันบ่แม่นมันโกงดอกมัน เป็นหน่วยมัน
อืม
แก้ร้อนใน
กินเฮาเย็นแล้วก็มากินร้อน
อืม กินห่อแล้วก็ไปกินเย็น
เออ
โกงอีกแล้วนี่ก็ได้
เนาะ
<laughs> อืม
ไปกินมันอยู่สวนมันถึกๆไง
ตะกี้สามโลร้อยสี่โลสี่โลร้อยห้าโลร้อยก็มี
หาโลร้อยคาตะกี้สาบาท
หากหน่วยน้อยได้อันนี้หน่วยบักใหญ่ เกรดดีอยู่
คืนในมันบ่ลงตาเหลือก คันน้องพิมพ์อยู่อีกเดือนหนึ่งได้สิได้หาเงินหาคำเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
เตรียมตัว
ตายผู้ดีข่อย เนาะพี่น้องโอ้เมื่อยเด้
เออก็เจ้าบอกว่าให้เอาออกจากถุงมัน
อืม
มันจะอันนี้
โอเคพ่อแม่พี่น้องได้ได้กันฝากไปกำลังแรงใจให้ด้วยพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์กดคานะ
เลย
เพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆเป็นกำลังใจเบากึ่มแล้วกับเบาเขามีแล้วกับเบาเท่เนาะ ขออนุญาตเหยียดขาพี่น้องปวดขาแห้งโอ้ย
แม่
คลิปนี้เท่ากับสิได้ขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนพบกันคลิปหน้าสบายดีบ่เท่
สบายดี